สวัสดีค่ะ Nannie DeFi นะคะ เดี๋ยว อี พี นะคะแนนจะมาสาธิตวิธีการโอนเหรียญนะคะ จากฝั่ง บี เอส ซี แล้วก็ bridge ไปใช้งานบน Arbitrum กันนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานตัว Arbitrum กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมา add ตัว Arbitrum Network เข้าไปก่อนเนาะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ของ arbitrum scan dot io นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเนาะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ add Arbitrum Network ก็คือแนนกดไปแล้วเนาะ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ add ตัว Network Arbitrum ให้เราเองนะคะ พอกดไปปุ๊บนะคะ ให้เรามาดูที่ตัว MetaMask ของเราเนาะ มันก็จะมีตัวนี้นะคะ ก็คือตัว Arbitrum โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราก็ใช้งานตัว Binance Smart Chain กันเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยก็คือเราก็ต้องเข้าไปที่ Binance Smart Chain ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ เอ่อเปลี่ยนเหรียญที่มีนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนเหรียญที่จะโอนเป็น Ethereum แล้วค่อยโอนเป็น Ethereum ไปเนาะ แล้วพอถึงตัว Arbitrum แล้วก็ค่อย swap เหรียญ Ethereum ไปเป็นเหรียญอื่นๆ ไปเป็น stablecoin ก็ได้นะคะ อ่ะเราก็เปลี่ยนเหรียญที่เรามีให้เป็น Ethereum ใน Binance Smart Chain ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ตรงนี้นะ Binance Bridge ค่ะ อ่า มาที่ Binance Bridge นะคะ เพื่อที่จะทำการโอนเหรียญ Ethereum จาก Binance Smart Chain ไปที่เครือข่ายของ Ethereum ก่อนเนาะ เลือกได้เลยตรงนี้ อ่ะ Connect Wallet ไปเลยนะคะ อ่า พอ Connect Wallet เสร็จปุ๊บ เราก็จะเลือก เอ่อ Ethereum นะคะ อ่า จากตรงนี้คือ Binance Smart Chain เนาะ แล้วก็ไปที่ Ethereum Network นะคะ โดยที่เหรียญที่เราเลือกก็คือจะเป็นเหรียญ Ethereum นะคะ ที่โอนไปเนาะ โอเคนะคะ อ่า เช็คให้ดีนะคะว่า Asset ที่เลือกเป็นเหรียญอะไรนะคะ จาก Binance ไป Ethereum เนาะ โอเค อ่า จากนั้นเราก็กด next ได้เลยค่ะ แล้วก็กด confirm มันจะมีประเด็นตรงนี้นิดนึงเนาะ ก็คือเพื่อนๆบางคนนะคะ ใช้งานตัว เอ่อ ตัว Binance Bridge แล้วทีนี้ เอ่อ bridge ไปปุ๊บแล้วไม่เจอ Ether ก็มีเนาะ มันก็มีบั๊กมีข้อผิดพลาดบ้างใน Binance Bridge นะคะ ถ้าจะเอาชัวร์จริงๆ ก็คือควรจะโอนจากตัว Exchange แล้วก็เลือกเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ เพื่อจะโอนไป Ethereum แบบนั้นเนาะ แต่ว่าการโอนอย่างนั้นมันก็เสียค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างแพง ก็อาจจะแบบ เก้าร้อย หรือพันหนึ่งประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอมาใช้ Binance Bridge ปุ๊บ คือค่าธรรมเนียมมันก็ถูกลงเยอะ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะมีบั๊กอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เงินเราไปไม่ถึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโอนเงินแล้วมันไปไม่ถึงก็ค่อยไปติดต่อในฝั่งของทาง Binance อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ transaction ในฝั่งของการ bridge นะคะ มันจะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะ คือส่วนที่เป็นของฝั่ง บี เอส ซี นะคะ แล้วก็ส่วนของฝั่ง Ethereum นะคะ ในส่วนของ บี เอส ซี คือมันก็ แป๊บเดียวนะไม่ถึง สอง นาทีมันก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าฝั่งที่มันนานมากๆก็คือฝั่ง transaction ในฝั่ง Ethereum เนาะตรงนี้คือ เอ่อรวม สอง ฝั่งนะคะ บี เอส ซี ใช้ประมาณ สอง นาที แต่ว่าฝั่ง Ethereum เนี่ยใช้ประมาณเกือบ สี่สิบ นาทีเลยเนาะมันก็นานพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาใช้ Binance Bridge นะคะ มันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ bridge ประมาณ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบ นาทีเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามันนานกว่านั้นเรายังไม่เข้าให้ติดต่อที่ Binance Support อีกทีนึงนะคะ ทีนี้พอเรา bridge ไปฝั่ง Ethereum เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Arbitrum Bridge ตรงนี้ เพื่อที่จะ bridge จาก Ethereum ใน Layer หนึ่งนะคะ ไป Ethereum ใน Layer สองเนาะ อ่ะทีนี้เราก็ทำการ bridge ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของตัว Arbitrum Bridge เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็กด Deposit ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ มันจะใช้เวลาในการ bridge ไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ อ่าจากนั้นเราก็กดยืนยันได้เลยค่ะ พอมันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นตรงนี้ว่า success เนาะ แล้วก็ Ethereum บน Layer สอง ก็จะแสดงโชว์ขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมในการ bridge มันก็ประมาณ สิบเก้า เหรียญไปจนถึง ยี่สิบห้า เหรียญประมาณนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการ bridge นะคะ จากฝั่ง บี เอส ซี ไป Ethereum แล้วก็จาก Ethereum ไปยัง Arbitrum นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เงินก็จะเข้าในฝั่ง Arbitrum เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็สามารถทดลองไปใช้งาน DeFi บนฝั่ง Arbitrum ได้เลยนะคะแนนเชื่อว่ามันจะมี Ecosystem ของ DeFi ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเนาะ แล้วก็ตัวเทคโนโลยีที่ดีๆนะคะ ก็เตรียมเจาะจะลง Arbitrum เยอะมากนะคะ ลองเข้าไปใช้งานแล้วก็เผื่อว่าจะเจอเหรียญดีๆในฝั่ง Arbitrum เนาะ ก็จะได้เข้าไปเป็นคนแรกๆนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ